สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo 4 ประตูนะฮะติดตั้งหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 เป็นหลังคาจากค่าย Carry Boy นะครับหลังคาหลังนี้รุ่นซีรีส์5นะครับบางคนถามมาว่าเอ๊ะมีกระจกบานสไลด์ด้านข้างแบบนี้ ในรถ 4 ประตูเรียกว่ารุ่นอะไรนะครับเรียกว่าซีรีส์5นะครับเป็นรุ่นยอดนิยม ตัวนี้เป็นราวโค้งนะครับด้านบนนะฮะเป็นตันนะครับ นะฮะ ราวโค้งรูตันนะครับเป็นรุ่นใหม่ ตรงนี้รูตันนะครับ ปกติถ้ารุ่นเก่าอันนี้จะเป็นรูเจาะนะครับราวโค้งรุ่นใหม่นะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ไฟเบรก LED ด้านบนติดนะครับ ใช้งานได้มีกุญแจล็อกได้นะครับ ดูฮะโช้คใช้งานได้ด้วยนะครับ ติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกนะครับ แบบนี้เลยฮะ สำหรับคันนี้โชคดีมากๆครับ ลูกค้าได้หลังคาใหม่จริงๆครับผ้าเหมือนใหม่เลยนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับ แล้วไฟในเก๋งก็ติดด้วยนะฮะตัวนี้ ไฟในเก๋งนี่เป็น LED เลยนะฮะตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ยังมีสวิตช์ปิดเปิดตาม นี่ฮะตามฝาท้ายนะครับ ไฟ LED ในเก๋งนะครับ โชคดีมากๆครับสำหรับคันนี้ 1 ได้ผ้าใหม่ 2 ได้หลังคาตรงรุ่นนะครับ 3 สีไม่ต้องทำครับ <laughs> รถมันมาเป็นสีขาวนะฮะและหลังคาก็มาเป็นสีขาวพอดีนะฮะมีกุญแจล็อกได้ด้วยนะฮะ เป็นสีเดียวกันเลยนะฮะไม่มีตำหนินะฮะ มาถึงก็ใส่ได้เลยไม่ต้องรอนะครับ หลังนี้โชคดีจริงๆครับ ก็ฝากไว้ครับพี่น้องท่านใดสนใจหลังคามือ 2 สภาพมือ1นะครับติดตั้งในรถของท่าน นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ